สมมติว่าถ้าเกิดเจอถุงยางอยู่ทำไงอ่ะ
ใช่เอามาเป่าลูกโป่งเลย
สวัสดีครับพบกับเราครับในรายการ The Question ครับ
ถ้าเป็นคุณ
จะทำยังไงนะ EP 2
ใช่
EP แรกนี่จะเป็นพี่อีฟกับผมไง
ใช่ตอนนี้เป็นเอกนะฮะ
ครับผมโอเค
มาแทน
วันนี้มาใน topic เกี่ยวกับว่า
ถ้าแฟนคุณจับได้ว่าคุณมีกิ๊กคุณจะทำยังไง
และเป็นคุณคุณทำยังไงครับ
กูแกล้งตาย
ถามผมบ้างดิ
ถ้าเป็นคุณคุณจะทำไง
ให้ตบเลยให้ตบแท็กซี่อ่ะ
อันนี้เอาความจริงมาพูด
แต่เล่นโอเคไปดูดีกว่าคนที่สัมภาษณ์เขาเป็นยังไงมั่ง
ไปดูดีกว่า ไป ถ้าแฟนน้องจับได้ว่าน้องอ่ะมีคนอื่นน้องจะทำยังไง
ไม่ใช่กิ๊กค่ะ เพื่อนสาว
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 คนนี้นี่เป็นเพื่อนสาวทันทีแล้ว
ใช่
จะน้องนะ
เพื่อนสาวเหมือนกันเลย
เพื่อนเหมือนกันเหรอ
บอกว่าเพื่อนกันค่ะ ก็เพื่อนแบบว่าสนิทกันตั้งแต่ประถมอะไรอย่างนี้
เยี่ยมมาไกลสัตว์เลย
ดูสนิทสนมกัน
มาไกลน้องอะน้องนะฮะ
ทำไงฮะ
เหมือนกันนะ
บอกว่าเพื่อนอีกแล้วอนุบาลว่างั้น
คนเดียวกันไหมเนี่ยอันนี้เพื่อนตั้งแต่ตอนไหนอนุบาล
ง้อมั้งคะ แล้วก็ไปขอโทษเขา
ก็ตีหน้าตายไปก่อนมั้งคะหมายถึงว่าเราก็คงต้องเหมือนตีเนียนไปก่อนนะคะ
ถ้าแฟนของคุณจับได้ว่าพวกคุณมีกิ๊กอะคุณจะทำยังไงกันครับ
ทำลายหลักฐานก่อนครับ
ทำลายหลักฐาน
อันเหรอไอ้เหี้ยมันเขา
แล้วก็ขอโทษ
หลักฐานนี่เป็นเช่นอะไรอะ
แชทอะไรอย่างเงี้ยก็ลบทิ้งก่อน
กูคิดไปไกลแล้ว
ก็ยอมรับไปเลยค่ะ แล้วก็แบบเออใช่เธอมันไม่ดี
ก็ขอโทษก็บอกว่าจะไม่ทำอีกแล้ว
ถ้าเขาไม่ยอมอ่ะ
ถ้าเขาไม่ยอมจะเลิกก็ได้นะ
เลิกก็ได้นะ
เอาจริงๆคือพี่ไม่ใช่แนวแบบนอกใจแฟนอยู่แล้ว พี่สารภาพบาปตรงๆเลย
พูดได้สิว่าเขานั่งยืน
เขายืนอยู่ตรงนี้
เขายืนอยู่นี้หรือเปล่า
เอาเป็นความจริง
พี่โกหกมันไม่เก่งไงคะมันจะต้องแบบไหลไปเรื่อยแล้วมันจะไม่มีที่สิ้นสุด
บอกแล้วเหมือนกันนะไม่เชื่อนะ
ก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงไหลไปเรื่อยๆตอนนี้ถอด
ก่อนนานยัง
เมื่อก่อนนานยัง
นานยัง
นาน
กี่ปีอะ
สัก 2-3 ปีได้
นึกว่าจะ 2-3 อาทิตย์
ถ้าสมมติว่าแฟนพี่ไปอยู่ข้างๆตรงนี้พี่ตอบอะไรมั่ง
ก็คงไปเรื่อยๆแล้ว
สมมติว่าถ้าเกิดเจอถุงยางอยู่ทำไงอะ
ใช่เอามาเป่าลูกโป่งเลย
คำถามคือถ้าแฟนของคุณจับได้ว่าคุณมีกิ๊กคุณจะทำยังไงเอ่ย
นิ่งครับ
นิ่งเดียวเลยเหรอ
นิ่ง
ครับ
ถ้าเขาตบมา
ก็นิ่งครับ
ถ้าเขาด่า
ก็นิ่ง
ถ้าเลิกอ่ะ
ก็นิ่ง
กระทืบ
นิ่ง
นิ่งเดียวเลยวะ
นิ่งอย่างเดียวเลย
โอเคน้องอ่ะ
ขอโทษแล้วก็ยอมรับถ้าเขาไม่ให้อภัยก็นิ่ง
นิ่งอยู่คนหนึ่งนะ
นี่โอกาสดีๆแล้วขอโทษเลยครับเอาเหรอ
เพื่อนกันไง เพื่อนเที่ยวค่ะ
เพื่อนนอน
เพื่อนเก่า เป็นเพื่อนเปิดรูปให้ดูได้ ตอนนอนอยู่นะ
ตอนนอน
ก็ยอมรับความจริงครับเพราะว่ามันยังไม่เคยมีประสบการณ์
ไม่รู้จักกันแพ้แบบหน้าตายอ่ะพี่แล้วก็โมโหกบเกลื่อนไปก่อนก็บอกเพื่อนเพื่อนอย่างเงี้ยถ้าแบบเขาไม่เชื่อก็โวยทะเลาะไป
ก็ยอมรับครับ ถ้าเขาบอกว่าเลิกกันนะ
ก็ประมาณว่า
มองอะไรคุณมองอะไร
มองฝั่งโน้น มองกล้องไปมองโน้นทำไมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ต้องกังวล
เออ
ก็เราก็บอกไปเลยว่าเรามี ถ้าจะขอเลิกเราก็
อะไร
ขอเลิกกับกิ๊กขอเลิกกับกิ๊ก
อ๋อขอเลิกกับกิ๊กถ้าสมมติคนที่ยืนอยู่ข้างๆหลังกล้องเนี้ยเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะตอบยังไงอะตอบเบาๆไม่เห็นนะไม่เห็นนะคือบังอะ
แถเลยครับแถเลยครับ
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ